รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตำรวจไต้หวันตรวจเจอผ้ายันต์ไอ้ไข่ซุกอยู่กับเฮโรอีนมูลค่าพันล้านผ้ายันต์ไอ้ไข่แคล้วคลาดโชคดีมีชัยผ้ายันต์ไอ้ไข่ทำขายหน้าให้ตายเถอะไอ้ไข่ทำอย่างนี้เก็บไว้ไม่ได้แล้วต้องแจ้งตำรวจจับเสี่ยหนูข้อหาฉกรรจ์เพราะกินข้าวชาวนา
งามไส้ละที่ประเทศไทยตอนนี้ไปเจอผ้ายันไอ้ไข่ไปเจอผ้ายันซุกอยู่ในเฮโรอีนที่ไต้หวันมูลค่าเป็นพันล้านเลยพระอาจารย์
ต้องเรียกว่าไอ้ไข่ราคาตกเรตติ้งตกก็อีกข่าวนี้แหละ
เอาเลยครับ
แสดงว่าไอ้การที่จะอาศัยของขลังศักดิ์สิทธิ์ลึกลับแต่ของนั้นมันเป็นของร้อน
อื
มันก็เลยทำให้คนที่คิดทำแบบเนี้ย
ม ครับ
ไปไม่รอดไม่ปลอดภัยถึงแม้จะชื่อพยันปลอดภัยโชคดีแต่ตอนเนี้ยโชคเต็มเต็มที่ร้าย
เอ๊ะผมว่านะมันอาจจะไม่ใช่ของแท้ก็ได้นะพระอาจารย์ปกตินี่ก็หูฮือฮาดังกันมากเลยนะไอ้ไข่เนี่ยผมว่าไอ้ผืนนั้นอะไอ้ที่เอาไปด้วยผมว่ามันน่าจะปลอมไหมพระอาจารย์
สงสัยมันคิดทำเองก็ได้นะ
<laughs> มันไม่ได้ปลุกเสกกันสิ
แต่ไม่รู้แหละ
ครับ
ถ้าไอ้ไข่มันรู้มันคงแค้นแม่เอากูไปขายได้
ทำเสียชื่อสิ <laughs> ดังมาตั้งนานมันเป็นไปได้ยังไงพระอาจารย์เนาะ
เนี่ยตอนนี้นะ
คนมันคิด
พูดถึงถ้าว่าถ้ารัฐบาล
ครับ
ไม่เอาจริงเอาจังเราเนี่ยจะลำบากกันทั้งประเทศเพราะว่าถ้าคนไปติดมากๆเนี่ยการงานอาชีพอะไรต่างๆมันก็แย่นี่
ครับผม
คุณรู้ไหมตอนนี้
ครับอาจารย์
จะโทษไอ้ไข่ดีหรือรัฐบาลดีก็ไม่รู้นะ
สรุป
เรื่องนโยบาย
ครับ
ช่วยๆให้ให้แจกแจกเนี่ยไอ้ไข่ก็มีอะไรนะให้รับ
อืมขอได้ไหว้รับ
ไหว เออได้เพลนี้ของเขานะของเราขอไม่ให้
ไหว้ก็ไม่รับ
ไหวก็ไม่รับ
<laughs>
ต้องทำงานเอง
โอ้มันเป็นอย่างนั้นเลยครับอาจารย์
ถึงจะได้ ตอนนี้คุณรู้ไหมเนี่ยอาตมาชักเริ่มสงสัยว่ามันเป็นอะไรเกิดขึ้นจะเป็นเพราะเอาละรัฐบาลเขาก็รู้ว่าสำนึกในหน้าที่ของเขา
ครับ ครับ
แต่ประชาชนที่ได้รับแจกคนละครึ่งอะไรก็แล้วแต่ที่ทำทำเนี่ยเขาไม่สำนึกอ่ะ
อืมครับ
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
ครับผม
คนงานในวัดมาเนี่ยมีอยู่สองสามคน
ครับ
มันไม่ทำงานมันคอยเสิร์ชดูว่ารัฐบาลจะเยียวยาอะไรรายการอะไร ชอบชิมชิมอะไรก็แล้วแต่
อืม
มันจ้องอย่างเงี้ยแล้วไม่ทำงาน
โอ้โห
แล้วตอนนี้ทำไมยังสงสัยต่อไปอีกนะ ประกาศรับคนงานเนี่ยตอนแรกมาดีนะ
ครับ
ช่วงเกิดโควิดใหม่ๆมาปุ๊บเลยจนพันเจ็ดร้อยคนอ่ะ
ที่นี่
ที่นี่ตอนนี้ เชื่อไหม ไม่มีไม่มีคนเข้ามาเลยบางวันคนหนึ่งสองคนบางวันเว้นไปตั้งสามวันไม่มีมาสักคนหนึ่ง
อืม มันจะเป็นไปได้ พระอาจารย์คิดว่ายังไงครับ
แต่นี่เขาบอกว่า search ว่ามันมัวแต่นั่ง search ดูว่า รัฐบาลจะให้โครงการอะไรอีก
โอ้ย
ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ทั้งประชานิยมทั้งประชารัฐ จะทำให้ประชาชนไทยเนี่ย
ครับ
ง่อยเปรี้ยเสียขาทำมาหากินเองไม่เป็น
อื
อัตตาหิอัตโนนาโถคำสอนพุทธเจ้าที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
ม ครับผม
จะอันตรธานเสื่อมสูญเลย
อย่างนี้ต้องให้มันมาติดเครื่องกรองสมอง
ใช่
เออจากที่นี่มันจะได้แบบมีปัญญามีความคิดไม่ใช่รอแต่รัฐบาล
เนี่ยตอนนี้น่าน่าตกใจ
ครับ
เมื่อก่อนมันไม่เคยเป็นอย่างนี้
ครับอาจารย์
มีแต่มากันแน่น
อื
ตอนสมัยฟองสบู่แตก
ม ครับ
มาวันเท่าไหร่รู้ไหม
ครับอาจารย์
ห้าสิบ
โอ้ย
เก้าสิบ มาจนเราแทบจะไม่มีที่นอน
<laughs>
แต่ตอนนี้เพราะตอนนั้นรัฐบาลไม่มีเยียวยานะ
ไม่มีครับไม่มีใช่ใช่ใช่
ไม่มีเยียวยาตอนสี่สิบเนี่ย
ครับ ครับผม
พอเยียวยาพอแจกเนี่ย คนละโลกเลย เราตั้งท่ารับ เขาไม่มา
มันมันเป็นเพราะอย่างนี้เปล่าครับคือถ้าคนเราจะรู้ว่าได้มันก็ขี้เกียจละ
นั่นแน่นอน
อ่าเขาเรียกว่ารอวาสนา
รอวาสนา
เป็นเป็นไปได้ไหมพระอาจารย์
มีส่วน
เนาะ
มีส่วนเยอะเลยนี่เขาเปลี่ยนจากรอวาสนารอรัฐบาล
ครับผม <laughs> แล้วก็บอกว่ารัฐบาลไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็มารอเอาของเขา
เนาะ อุ้ยเดี๋ยวนี้มีสามสี่คนนะที่วัดเนี่ย
ครับ
พอใครไปพูด บิ๊กตู่ไม่ดีนะมันเถียงคอเป็นเอ็นเลย
<laughs>
มันบอกกูมีกินมีใช้ทุกวันเนี่ย
บอกบิ๊ก
บิ๊กตู่ แต่นี่
<laughs>
มันแย่ตรงไหนรู้ไหม
ครับอาจารย์
บางคนเนี่ยกินมาม่ากับทุกวันกับลูก
อืม
ไม่ทำกินอย่างอื่นไม่ได้เพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
ราคามันถูกกับเงินที่รัฐบาลให้มาเนี่ยห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ย
อื
มันต้องกินประหยัด
ม เขาเรียกว่ายุคพอเพียงใช่ไหม
ใช่
<laughs>
มันต้องกินประหยัด
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอ ชนกันระหว่างงวดนี้กับงวดหน้า
อ๋อเขาเข้าใจเขามีความคิด
โอ้กินประหยัด ใช่
<laughs>
แต่แม่มันน่าเจ็บปวดตรงที่ว่า
ครับ
สมองแย่ๆตรงไหนรู้ไหม
ครับ
อืม พี่น้องอิสลาม ไม่รู้จะเป็นคำสอนในอัลกุรอานเขาหรือเปล่านะ
ครับ
แต่ได้ยินเขาพูดว่า ท้องอิ่มสมองแล่น
ฮะ
ถ้าท้องงอนแง่น สมองแล่นไปไม่รอด
อื
ท้องอิ่มเนี่ยสมองจะแล่น
ม ครับคือคิดอะไรได้หมด
ใช่
ครับ
ไอ้เคยเราเคยได้ยินไหม เด็กเนี่ยถ้ามันไปเรียนหนังสือหิวตาลาย
ครับ
น้ำลูบท้อง มันจะเรียนดีได้ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้น
อื
ประเทศไทยเนี่ย
ม
ถ้าไม่มีปลุกระดมกลับกันใหม่
ครับ
มันต้องแถมว่า คุณทำเท่าไหร่ บอกให้เพิ่มอีกเท่านี้ แต่ต้องไม่ทำเลยเนี่ย ควรลดลงหน่อย
อื
ไม่งั้นมันบอกว่ากินมาม่าก็พออยู่ได้
ม
ไม่ต้องทำอะไร
โอ้โหแล้วจะเอาสมองที่ไหนมาคิด
แล้วก็บอกก็เนี่ยเขาบอกว่าคนตกงานเป็นแสน
ครับ
แต่ทำไมไม่มา
อืม
ทำไมต้องให้ต่างด้าวเข้ามา
อย่างนี้ต้องให้พระอาจารย์ประกาศรับไหม
เอาสิฝากฝากรายการเนี่ย
ประกาศรับไปเลย
ถ้าใครรู้ตัวว่าตกงาน
ครับ
มาเลยฝากมาเลยฝากมาเลย
ฮะ
ฝากมาเลย ยังรับได้อีกสามร้อย
<laughs> ถ้าเกิดผมคิดว่าจะแห่มาเป็นแสนจะรับไม่ได้
อ่ะมาสตาร์ทแรกนะให้สองร้อยก่อนกินอยู่เสร็จ
ครับ
ถ้ามาไม่มีตังค์ กินของฟรีมีบัตรให้กินฟรี เจ็ดวัน
อืม
แล้วพอเงินออก คุณก็ต้องซื้อมั่ง
ไม่ต้องไปกินมาม่า
ใช่ ที่นี่นะกล้วยอ้อยเยอะแยะพืชผักเยอะแยะหมด
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยผักดูสิเมื่อก่อนนี้เราเห็นตัวถั่วพลูนี่นะ
ครับ
มันจะ
นิดเดียว
ฝักนิดเดียวสั้นๆนี่ดูถั่วพลูวัดสวนแก้ว
ใช่
New normal ไหม เออ
<laughs> เดี๋ยวเดา
เออ นั่นไม่อดไม่อยาก
โอ้สุดยอด ครับ
มาเลย ไอ้ไข่ก็ช่วยไม่ได้ รัฐบาลช่วยต่อไปไม่ไหวถังแตกแล้วก็ เราเนี่ยจะนั่งน้ำตาไหลเขาถึงบอกย่อมลำบาก เมื่อหนุ่มดีกว่าไปทนกลุ้มตอนแก่ เหงื่อเนี่ยให้มันไหลทางขุมขนเถอะ
อืม
แล้วมันจะไม่ล้นทางตาผ้ายันไอ้ไข่เนี่ยมันก็เป็นวัฏจักรสูงขึ้นไปแล้วมันก็ต้องลงไม่มีอะไรที่ไปค้างฟ้าอยู่บนนั้นนาน รีบถอยออกมาจากมันซะเถอะ ทำอย่างนี้เก็บไว้ไม่ได้แล้วต้องแจ้งตำรวจจับเสี่ยหนูข้อหาฉกรรจ์เพราะกินข้าวชาวนา
ถึงขนาดนี้เลยเหรอครับพระอาจารย์ กับแค่ แจ้งถึงกับแจ้งตำรวจจับเสี่ยหนูกันเลยเหรอครับ
ที่จริงหนูเนี่ยเขาก็มีประโยชน์นะนะ อย่างน้อยก็จับมาเป็นอาหารได้ทำอะไรต่ออะไร ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน
ครับผม
แต่ว่าเอาละคราวนี้เขาไปกินข้าวแล้วชาวบ้านก็ไปล้อมไล่จับกันเอามาทำผัดเผ็ดเอามาทำอะไรต่ออะไร
อื ม
นี่หนูนานะ
ครับ
แต่เสียหนู จะเป็นไงบ้าง ก็แล้วแต่
อ๋อสำหรับคนชื่อหนูใช่ไหม
อนาคต คนชื่อหนู
โอ้โห ผมว่านะมันเปรียบเสมือนกับไปซ้ำเติมชาวนาหรือเปล่า
อืม
ข้าวก็ราคาตก
ใช่
ไอเสียหนูนี่ก็ถล่มยกครอบครัวถล่ม
ไม่เวลามันกินนะ
ครับ
เวลามันกินพร้อมใจกันกินนะมันไปเป็นฝูงเนี่ย เล่นเอาแทบจะไม่เหลือเท่าไหร่เลย
อื
เคยเคยสมัยก่อนทำนา
ม ครับ
มันเป็นบางปีสิบปีห้าปีเนี่ย พ่อเขาบอกจะเจอสักที
โอ้โห
ที่มันถล่มถล่มกิน แล้วน้ำท่วมปลาตะเพียนก็กิน
ครับผม อือหือ
ปลาตะเพียนกินข้าวนี่ก็หมดไม่ใช่น้อย
มีด้วยเหรอครับ
มี
ผมไม่เคยได้ยิน
สมัยสมัยนู้นปลาตะเพียนชุมจริงเขาดักไข่กันเนี่ยติดได้เยอะแยะหมด
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วไม่มี
ครับผมแต่ว่า
เหลือแต่หนูเนี่ยหนูยังมี
ครับ แต่หนูเนี่ยผมเห็นมาเยอะจริงๆนะพระอาจารย์
เออ
แล้วเขาจับมาขายตามริมถนนน่ะ
มันออกลูก มันออกลูกทีนึงมันคลอกเลย แล้วเดี๋ยวนี้นะเขาทำอะไรรู้ไหม
อืม ครับ
ฟาร์มเลี้ยงหนู ความใช่
วิวัฒนาการ
มันจะเพาะลูกออกมาตัวแม่มันเนี่ยแพงนะคู่หนึ่งตั้งหลายร้อยบาท
อือหือไอเดียอาชีพใหม่
เขาแต่ว่าหนูตัวนี้มันหนูตัวใหญ่เขาเรียกหนูพุก
หนูพลุกเนาะ
หนูพุกหนูนาหนูพุก
ครับผม ครับ
ไอ้หนูนาธรรมดามันตัวเล็กๆมีหนูลิงหนูท้องขาว
ครับ อืม
แต่หนูนาไอ้ที่เขาเลี้ยงกันเนี่ย
ครับ
คือหนูพุก
มันก็คือสัตว์เศรษฐกิจดีๆนี่เองต่อไปนี้
ใช่ ตอนนี้นะ รายได้เขาบอกพอสมควรเลย รายได้เลี้ยงมันเอาขึ้นภัตตาคารขึ้นเหลากันเลยนะ
อืม มันเกิดลูกเกิดหลานไงพระอาจารย์ทำไมมันเยอะแยะมากมายมหาศาลขนาดนี้
เออใช่มันมันลูกถี่ลูกดกปีหนึ่ง
มันกี่ข้อ
มันมีกี่คอกไม่รู้นะ
ก็นั่นน่ะสิ
มันไม่ใช่หัวปีท้ายปีอะ
อืม
กลางๆอีกสองรอบ <laughs> เยอะเลย
ใช่มาถล่มกินข้าวชาวนามาซ้ำเติมชาวนายิ่งเศรษฐกิจเป็นแบบนี้แต่ ข้าวเหลือราคาแค่ ห้าหก บาทล่าสุดผมไปฟังมาว่าแปดบาทแปดบาทยังขาดทุนเลยครับทำนาทั้งปีได้
แม่
ห้าพัน
พูดถึงเรื่องหนูนะ ดูแล้วสลดสังเวช พ่อไม่ฟังหนู
อืม
เด็กเต็มจะได้ยินว่าไอ้เฮ้ย อะไร ไอ้เด็กเขาเปิดไอ้เทปทีวีดิ พ่อไม่ฟังหนูเลย เชื่อไหมพ่อมันกระทืบลูกสาว สิบกว่าขวบ
ครับ
มันร้องแบบโหยหวน
ครับ
คำควรพ่อก็ฟังหนูก่อน ไม่ฟังอะทุบตีทืบ
อือหือ
เด็กมันนอนอยู่บนเก้าอี้เนี่ย กระทืบจะตกเลย
โอ้โห
โหดที่สุดเท่าที่มาดูคลิปนะ บรรดาพ่อแม่ที่ทำกับลูกแบบนี้เนี่ย ร้อยครั้งจะเจอสักครั้งหนึ่ง
โอ้ย
โอ้เขาด่ากันกระหม่อมเลย
อย่างนี้มันก็เข้าตำราพ่อแม่รังแกหนูอะสิ
ใช่
<laughs>
โอ้ไม่ปราณีเนี่ย
ครับ
อะไรเขาเว็บด่ากันว่า สัญชาตญาณพ่อหายไปไหน
อือหือ
ถึงทำลูกขนาดนั้นได้
มันแปลว่าใจอำมหิต
แม้นี่ฝากรายการไว้นิดหน่อยนะ
ครับ
ถ้าใคร นึกจะทำอะไรกับลูกเนี่ย ตั้งสติหน่อย เตือนสอน ดีๆเขาจะได้จำมากกว่าที่เขาเจ็บ
อื
จะบอกเจ็บเจ็บจะตายแล้วจำเนี่ย
ม
นอกจากไม่จำ สมองมันจะลืมเลยเพราะไปกระแทก สมองมันอะ ไปกระแทกสมองเขา ทุบตีฟางปลา กระทืบซ้ำ
ครับ
อย่างนี้เนี่ย พ่อมหาโหด ซาดิสโหดร้าย ใจดำกับลูก แล้วก็คนอื่นจะไม่แย่เลย
อืม
ก็หวังว่า คลิปครั้งนี้อย่ามีอีกเลย คนมีครั้งเดียว แต่ที่จริงนะรัฐทำถูกแล้วล่ะ ที่ต้องเอาลูกเนี่ยออกไปเลี้ยงดู ให้สู่ความปลอดภัย คืนไว้เอาไว้กับพ่อมันไม่ใช่เป็นพ่อแล้วล่ะ เป็นยักษ์มารไปแล้ว เพราะนั้นถ้าเอาลูกไว้กับยักษ์มาร แล้วไปนึกว่าเป็นพ่อเนี่ย ลูกจะลำบาก ลูกจะได้รับความทรมาน เพราะนั้น หน่วยงานของรัฐ กระทรวงพม.ความมั่นคงของมนุษย์ ต้องเข้าไปดูแลและ
อืม
กระทรวงเนี้ย ถ้าดูแลเด็กไม่ดี เด็กโตด้วยความบอบช้ำเจ็บจำเจ็บแค้นอาจจะไประบายความรุนแรง
อืม
ไอ้ที่เรากำลังต่อต้านรณรงค์งดความรุนแรง เราจะผิดหวังและล้มเหลวเพราะฉะนั้นต้องรีบดำเนินการ อย่าปล่อยเขาไปอยู่กับพ่อเขาเดี๋ยวก็อ้างว่าพ่อกันลูกกัน แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้เป็นพ่อแล้วเขาเปลี่ยนจิตวิญญาณของความเป็นพ่อ แหมมันจะเรียกว่า อะไรเข้าสิงอะ เดรัจฉาน ก็อาจจะเป็นจิตวิญญาณของเดรัจฉานเข้าสิง จนหมดสภาพความเป็นพ่อ
ครับ
ถึงได้ทำกับลูกอย่างนั้นเนี่ย
โอ้โหถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีๆครับ
ถ้าลูกหนูเขาบอกว่า พ่ออย่าทำหนูเลย ก็ควรจะยับยั้งและก็ไม่ควรจะไปลามปรามหนูนาด้วย ถ้าหนูนาไม่ไป อาตมาจะประกาศอีกสักองค์หนึ่ง ว่าพระพยอมไม่มีวันสึก นี่เขาประกาศวันสึกใช่ไหม
สวัสดีครับพบกับรายการถกธรรมกับผมอาจารย์ไก่พีรวิชญ์นะครับวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับสถานที่เดิมณวัดสวนแก้วแห่งนี้กราบนมัสการครับพระอาจารย์พยอมกัลยาโณวันนี้โอ้โห
เจริญพรเจริญ
ข่าวฮอตๆทั้งนั้นเลยที่จะมาถามพระอาจารย์ วันนี้ต้องบอกเลยว่า มันแรงมากเลยเอาซัมซุงคืนไป เอา ไอโฟน สิบสอง ไปให้พระจะมีประโยชน์กว่าเพราะว่าจะได้เรียนธรรมะออนไลน์จะได้เผื่อว่ามีโอกาสวันหนึ่งจะได้ไม่ต้องไปเพ้อฝันว่าจะต้องเป็นสสไปสมัครสสได้พระอาจารย์
แม่เขาคงเขาคงบอกตอนนี้ในสภาก็ยังไม่พอใช้ <laughs> ไอ้ของเก่ามันก็หมดยุคตกยุค ต้องใช้ของใหม่
อืม
เพราะนั้นอาตมาว่า
ครับอาจารย์
เรื่องนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเงินเดือนก็มี แต่ ทำไมยังจะต้องเอาเงินรัฐไปซื้อให้ใช้จ่ายกัน
ผมเพิ่งรู้นะว่าไอ้ ไอโฟน สิบสองเนี่ยมันราคาแพงขนาดไหนจนผมวันนี้แล้วตอนนี้จะไปสั่งรุ่นใหม่มาอีก
อืม
ผมเพิ่งรู้ว่าสสเนี่ยไม่ได้ใช้เงินส่วนตัว เพื่อที่จะซื้อ iPhone นั่นมันเป็นงบมันเป็นภาษีของประชาชนทั้งนั้นพระอาจารย์
เอาละแต่เขาว่าอ้างว่าจำปงจำเป็นยังไงก็ตามนะ อยากนึกถึงรอเก้า
ครับ
คุณเคยได้ยินไหมตอนนั้นน่ะ
ครับ
ไอ้คอมพิวเตอร์สมัยเข้ามาใหม่ๆท่านก็ใช้หกปี
อ๋อ ครับ
ไอ้รุ่นใหม่นี่มันขึ้นมาสองรุ่นสามรุ่น ท่านยังใช้รุ่นเก่าอยู่เลย
ครับ
คำว่าประหยัดอดออมเราพยายามปลุกระดมกันเหลือเกินไอ้เรื่องประหยัดอดออม
ครับผม
ถ้าคนเราเนี่ยนะไม่มีเรื่องคำว่าใช้ได้ใช้ทนใช้นานเสื้อผ้าไม่ทันขาดทันครับปุ๊บปั๊บตกรุ่น
อืม
แหมเขาเคยพูดเล่นๆว่า
ครับ
ทำให้สส นี่ก็ตกรุ่นนี่ก็ตกรุ่น เดี๋ยวถ้ากลับไปบ้านไปมองหน้าแม่บ้าน เอ๊ะแกนี่มันชักจะตกรุ่น
ปลดเลยไหม
บลด
<laughs>
มันจะลามขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม มันไม่มีที่สิ้นสุด
เพราะฉะนั้นขอให้ รุ่นเก่าใช้มันหมดสภาพจนใช้ไม่ได้ติดต่อไม่ได้
อืม
เอาค่อยว่ากันถ้ามันไม่ทันสมัยไม่เวอร์
ครับ
รับรองว่า ประเทศไทยนี่นะ เราเสียค่าโง่อะไรจะอะไรเยอะเมื่อสองวันนี้มีข่าวข่าวหนึ่ง
ครับอาจารย์
ได้ดูไหมเขาทำถนนไอ้ ที่ขอนแก่นหรืออะไรเนี่ย
ครับ
ถนนป้องกันคันไอ้คันคลองประปา
อ๋อ ครับผม
เขาว่าทำไปทำมาไม่รู้ใครทำเอาป้าย ถนนชนบทก็ไปวาง
อื้อฮือ
เบียงกันไปเกียงกันมาหนักๆคนชนยอมรับ
ครับ ครับผม
ทำเอง
อื้อฮือ
ที่ทำเนี่ย ไม่ได้ถนนหรอก
ครับ
เขาเรียกคัน ของชลประทาน
โอ้ย งบประมาณหมดไปเรื่องกับไร้สาระทั้งนั้น
เห็นก็บอกว่าสิบกว่าล้านหรือไงเนี่ย
อื้อฮือ
หรือแปดล้านจำไม่ได้
ครับผม
แต่ว่าเกือบแตะสิบล้านก็แล้วกัน
อื้อฮือ
เรามาคิดดูนะประเทศไทยเนี่ยนะ ขอฟักคำเดียว
ครับ
ถ้าลดการใช้จ่ายเสียค่าโง่เสียโดยไม่จำเป็นเสียเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยจะมีเงินพัฒนาถนนหนทางสาธารณูปโภค ให้ประชาชนอย่างน้อยแก้มลิงสักสิบแก้มยี่สิบแก้ม
อื ม
ยังได้เลยนะ
ครับ
ไอ้พวกประเภทเสียจุกจิกจุกจิก ที่มันไม่เกิดคุณเกิดประโยชน์เลยที่เขาเรียกว่าเสียค่าโง่หรือเสียค่าอะไรก็แล้วแต่ หยุดสกัด <coughs> เสียค่าโง่ได้เท่าไหร่ ประเทศไทยเราจะมีเงินเหลือเยอะแยะมากมาย
ครับ
อาตมาเองก็มานั่งนึกทบทวนเราก็ยังมีนะ
ครับ
อดคาดไม่ได้ทำไอ้นั่นผิดทำไอ้นี่ เสีย
อืม
ทำแล้วมันไม่ได้ทุนคืนเคยทำโป๊ะแพ
ครับ
ไอ้คนทำมันช่วย
อื้อฮือ
เราไม่ได้ดู
ครับ
ไปทำที่กบินบุรี มันเทดินไอ้ปูนเนี่ยมันรั่ว
โอ้โฮ
มันรั่วมันก็ไม่รู้ก็เทตะวึด
ครับ
ผลที่สุดไอ้เนี่ยลงไปค้ำกระดินแพไม่เคลื่อนที่เลย
อ้อ โอ้โฮ
ต้องทุบทิ้ง
เสียอีก เงินอีกไม่รู้เท่าไรต่อเท่าไร
เสียเป็นล้าน
นั่นผมว่าแล้วเชียว
เสียเป็นล้านเลย
ครับผม
ไอ้เรื่องเสียค่าโง่เนี่ย ถ้าเราไม่จดไม่จำไม่เอามาปรับปรุงแก้ไข
ครับ
เอามาตั้งแต่เสียคราวนั้นแล้วก็ คราวนี้ต้องพิถีพิถันรอบคอบ ว่าทำยังไงช่างทำไงและถ้า ทำแล้วมันใช้ไม่ได้
ครับ
ปรับเท่าไหร่
อืม
แต่นี้โดยมากเราเนี่ยนะ
ต้องรอบคอบใช่ไหมครับต่อไปนี้
อ่า ตอนนี้เราเนี่ยทีแรกนะเราไม่รู้
ครับ
เราก็นึกว่าเชื่อ เหมือนรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลรัฐบาลต้องเชื่อข้าราชการ
ใช่
เขาต้องเอาไปทำเขาต้องไปสร้าง
เขา ใช่เขาไม่มีประสบการณ์ไง
อ่า
เออ
รัฐบาลมาแล้วเดี๋ยวไปแต่ข้าราชการประจำเนี่ย
เขาต้องอยู่นานนะ
อยู่นานแล้ว
จนกว่าจะถึงหกสิบอ่ะ
แล้วเขารู้ช่องทาง
ครับ
รู้ช่องทางที่จะเอาไปจ่ายไปใช้
อื
เขาเรียก
ม
สลายงบ สลายงบที่ไม่คุ้มค่าไม่คุ้มราคาที่สูญเสียไป
อืมอืมอืมครับ
เพราะฉะนั้น ใครจะเป็นรัฐบาลต่อไป ก็ขอจดจำไว้เลย
ครับ
กำพืชข้าราชการส่วนหนึ่งอะไม่ใช่ทั้งหมด เขาจะถนัดเบิกงบ ไปถล่มไปทลายแล้วรายได้กลับมาแทบไม่มี
อือหือ
มีแต่เสียกับเสีย
ครับ
เพราะฉะนั้นรู้ให้ทันเสีย จะได้ไม่เสียค่าโง่
ใช่แล้วนะครับนี่เมื่อสักครู่ที่เราเกริ่นไปแล้วว่าไอ้โทรศัพท์เนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้นะฮะนักเรียนเนี่ยเรียนออนไลน์ นะครับบางบ้านเชื่อไหมครับอาจารย์หนึ่งเครื่อง
เลี้ยงกันสาม
ต่อหนึ่งครัวเรือนลูกเรียนสามคนไอ้คนหนึ่งปสองคนหนึ่งปสามคนหนึ่งปสี่แล้วจะเรียนยังไงแล้วไอ้ฝ่ายรัฐบาลนี่ปลดรุ่นเก่าจะซื้อ iPhone อีกรุ่นใหม่แล้วไอ้รุ่นเก่าๆเนี่ยทำไมไม่ถึงว่าทำไมไม่คุณไม่เผื่อแผ่ไปสถานที่คนที่ยังไม่มีนะนะเช่นนักศึกษานักเรียนนักศึกษาวัดวาอาราม
ใช่ ถ้ารู้จักผ่องถ่ายอย่างนั้นมันก็ดี
อืม
ต้องผ่องถ่ายมั่ง
โอ้โหแล้วกี่เครื่องพระอาจารย์ว่า
นั่น
มันหลายโอ้โหหลายล้านนะที่เขาจะซื้อแต่ละทีเนี่ย
ก็เนี่ยอยากฝากไว้ว่า อะไรไม่เสียอย่าพิลี้พิไลให้เสียล่ำไป
ครับ โอ
มันจะเสียหาย
้ ครับมันมันต้องคือตอนนี้นะฮะผมผมผมคิดว่า อ่าเราน่าจะมีแบบอัศวินอย่างที่บอกแหละขี่ม้าขาวมาช่วยจัดการหน่อยเพราะรู้สึกว่าอ่าตอนที่จะเข้าไปเนี่ยนะพวกคุณโอ้โหอธิบายสรรพคุณของคุณตั้งแต่เป็นร้อยแปดพันเก้า
ใช่ เออเนี่ยเขาทำโพลทำอะไรกันเยอะๆนะ
ใช่
เขาน่าทำสำรวจว่า กระทรวงอะไร กรมอะไร
ครับ
ที่ถล่มทลายงบมากที่สุด
อืม
และ
น่าสนใจ
เสียเปล่า เท่าไหร่
เยอะที่สุดใช่ไหม
คุ้มค่าเท่าไหร่
โอ้พระอาจารย์อย่างนี้เลยทำแบบนี้ดีไหมที่พระอาจารย์แนะนำดีมากเลยทำเป็นประกาศนียบัตร รัฐมนตรียอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมใช่
กับรัฐมนตรียอดแย่
ยอด
แห่งปี
อธิบดียอดเยี่ยม
<laughs> ใช่
อธิบดียอดแย่
ใช่ครับ
ผอ.นั้นผอ.นี่อะไรก็ตาม
อืม
ควรจะเอามาบันทึกขึ้นแฟ้มเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็เคยทำทีนะ
ครับ
จำได้ว่ากรมที่ดินเนี่ย โกงอันดับหนึ่ง
โอ้โห เนี่ยต้องมีต้องมีโพต้องต้องมีแบบนี้
แล้วก็ กรมตำรวจ
ครับ
อันดับสองตัวนั้น
โอ้โห
สาม รู้สึกต่อมาเนี่ยก็เป็นเรื่องกระทรวงศึกษา
อือหื
สี่
อ
อองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น
อือหือครับ
แต่ตอนหลังเนี้ยองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น ก็เด้งบืดเลย ตอนนี้ถึงเร่งสมัครอบตนี่คลึกครื้นคลึกโครม
นี่เพิ่งจะเลือกกันไปนี่
ใช่
นี่บางที่พระอาจารย์บางที่คะแนนเท่ากันผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยจับฉลากครับ
เออ
เออเขามีสองคนคะแนนเท่ากันผลปรากฏว่าอ่าให้คนนึงไปจับจับมาว่าใครจะได้ จับที่เออ
เป็น เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกครับพิษณุโลกเลยจับเลือกใครจะได้เป็นนายกอบต
โอ้ มีเรื่องขำๆเยอะนะคราวนี้ อะไรสีม่วงสีม่วงก็พลอยได้เป็นไม่ใช่สีเสื้อนี้นะ
<laughs> เอาแล้วครับ
สีม่วง
โอ้ขึ้นเยอะ
อบตสีม่วง
ขึ้นเยอะ เพราะ
เพราะยิงเพราะพวกนี้นะบางทีเขาก็มีวาทกรรมบางทีเขาก็ อะไรลุยงานดุเดือดนะ
ครับ
พวกที่เป็นประเภทนี้
แต่ผมว่าผมไม่รู้นะผมมีความคิดว่าอ่าเพศที่สามเนี่ยเขาทำงานเก่งกว่า
บางทีบางคนเป็นบางคนไม่ใช่ทุกคน
เออ ครับ
แต่บางคนนี่แหละแล้วมันแปลกมามันมีตัวชดเชย
อืม
เหมือนอย่างด็อกเตอร์บางคนเห็นไหม
ใช
ที่เขาเป็นเรื่องนี้ชัดๆนะ
่ ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาไปน่าดูนะ อาตมาไม่รู้นะเวลาเขาพูดอะไรเจอต้องฟังเพราะ
โอ้ยเขาเก่งมาก
ข้อมูลเขาดี
แน่น
ลำดับเรื่องเขาเรียบร้อยสมกับเป็นคนที่มีความรู้เป็นด็อกเตอร์
ใช่ครับ
แต่เขาอาจจะเป็นเพศแบบนั้น
อืม
เบี่ยงเบนไปบ้างแต่ความรู้ความสามารถเขาแน่มาก
โอ้ต้องก็คือผมถึงบอกว่าอ่าตอนนี้นะพระอาจารย์เราต้องยอมรับเขา
ใช่อย่าไปเหยียดเพศเหยียด
ผมยอมรับคนที่เก่ง
ใช่
ไม่เกี่ยวกับเพศ
เหยียดเพศ
แต่ขอให้คุณเก่ง
จะเก่ง
ผมอยากได้มาบริหารอยากได้มาสอน
อืม
อ่าประเทศเราจะได้ไปไกล
เอ๊ะ ต่อไปนี่จะมีรัฐมนตรีแบบนี้ไหม
ไม่แน่นะ มันเปิดแล้วพระอาจารย์เพราะตอนนี้นะอ่าหนึ่งค่าของคน อยู่ที่คนของใคร ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ ตอนนี้กำลังกระสับกระส่ายกันน่าดู ว่าจะไปย้ายไหนไปย้ายบ้านหรือไม่ย้ายบ้าน อยู่บ้านนี้จะทำงานได้ดีไหม ตอนนี้ ข่าวย้ายบ้านนี่ชักรู้สึกมาแรงนะ
ผมว่านะงบประมาณนี่วิ่งธนาคารตอนนี้ต้องอ่าบัญชีนี่ต้องวิ่งกระฉูด
บางคน จะ เมื่อสองวัน
ครับ
ข่าวไม่รู้จริงไม่จริง เฟกนิวเปล่า ประชุมกันแล้วบอกว่า ถ้าจังหวัดไหนเลือกพรรคเราเยอะ ที่จริงเรื่องนี้มันไม่ใช่เพิ่งมีครั้งนี้
มีมานานแล้ว
รัฐบาลก่อนก็มี
โอ้มีครับ
ถ้าจังหวัดไหนให้คะแนนพรรคเราเยอะๆ
อืม
เราจะเอางบไปทุ่มที่นั่นเยอะ
ใช่จริงครับ
จะ
อืม
ไอ้ไอ้คนฟังก็หูผึ่งเลย
เงินสำคัญที่สุดครับเงินนี่ใหญ่มาก
จะ
สามารถซื้อได้ทั้งประเทศ
ตอนนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย มันก็ไม่ผิดกับซื้อเสียงโดยตรง มันก็ได้คนชนิดที่ ไม่รู้ว่าผูกรัดมัดกันด้วยเงิน มันไม่เหมือนไม่เหมือนกับมีผลงานมัดใจอ่ะ
อืมนี่พระอาจารย์มีข่าวหนึ่งนะฮอตมากเลย ที่เลือกตั้งอบตที่ผ่านมาเนี่ย มันมีคนที่แบบคิดได้แบบนี้แล้วนะพระอาจารย์ถึงขนาดที่แบบว่า มีอยู่สามคนเนี่ย จ่ายเงินครับ จ่ายเงินหมดเลย แล้วทั้งแล้วสามคนนี้ก็จ่ายให้อีกคนคนนี้หนึ่งเสียงเนี่ยเชื่อไหมเขาได้กัน สองพัน กว่าบาท บางคนได้ถึง สามพัน คนละพันคนละพันได้ สามพัน โอ้โหแปลว่าทีนี้ประชาชนเริ่มฉลาดแล้วปกติประชาชนนี่เป็นคนที่ซื่อตรงมากนะครับท่านผู้ชมอ่าเขาใครซื้อเสียงใช่
จะไม่รับคนเดียวจะไม่รับคนเดียว
ใช่แต่ตอนนี้ได้สามแล้ว
เออบอกว่าเขาให้ตรงนี้นะ ถ้าคุณให้อีกหน่อยดิ
ใช่
ก็เลย
แล้วตอนนี้พอไปลงคะแนนเสร็จปั๊บเนี่ยเขาไม่ได้ไปเล่นชาวบ้านนะพระอาจารย์เขาไปเล่นหัวคะแนนเขาบอกว่าตอนนี้ เฮ้ยคะแนนหมู่บ้านคุณเนี่ยเราให้ไปเนี่ย สามร้อยคะแนนทำไมได้แค่เจ็ดสิบ
เออ
อย่างนี้เลยพระอาจารย์ตอนนี้
ตอนนี้หัวคะแนนก็เดือดร้อนแล้ว
เดือดร้อนครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเป็นหัวคะแนน
เนี่ยหา เขาเรียกหากินหากรรมหาโกงหาเวร
<laughs>
แทนที่จะหากินแล้วสบายปลอดภัย
แบบนี้ต้องให้เข้ามาฟังธรรมธรรมะแท้ๆจากพระอาจารย์ไหม
เดี๋ยวค่อยดูนะ มันจะไปเก็บล้างแค้นกันหลังจากนี้ไปสักระยะหนึ่ง
ครับ
ถ้าความแค้นมันยังไม่หมด
ครับ
มันก็จะ